สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ อี พี ที่ เจ็ด นะคะ ก็วันนี้แต่งตัวเหมือนอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่จริงๆ อยู่แค่จังหวัดเชียงรายนะคะ อยู่ที่ภูชี้ฟ้านะคะ วันนี้ถ่ายทำที่รีสอร์ทภูปลายฟ้านะคะ วันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสายการบินของต่างประเทศค่ะ British Airways สายการบินแห่งชาติของประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อเดือนตุลาคม สองพันแปด นะคะ สิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ ถูกโจมตีทางไซเบอร์นะคะ Cyber Security นะคะ เราได้ข้อมูลไปเป็นข้อมูลของลูกค้าที่ซื้อตั๋วเครื่องบินกับทาง British Airways นะคะ ทั้งหมด สี่แสนรายนะคะ ข้อมูลที่ได้ไปมี สี่ รายการนะคะ อันที่ หนึ่ง คือตัวชื่อนามสกุล เรื่องที่ สอง คือตัวเรื่องของเออที่อยู่ อันที่ สาม คือสำคัญมากคือคือเรื่องของบัตรเครดิตนะคะ เลขบัตรเครดิต และรายการที่ สี่ ก็คือเลขหลังบัตรเครดิตนะคะ ได้ข้อมูลของลูกค้า สี่แสนรายนี้ไปนะคะ ปรากฏว่าข้อมูลมันถูกละเมิดนะคะ เนื่องจากว่าการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสายการบินไม่ดีเพียงพอนะคะ ในส่วนของประเทศอังกฤษเองก็มี regulator หรือผู้ที่กำกับดูแลในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลหรือ data protection นี้นะคะ เราเรียกว่า ไอ ซี โอ นะคะ ก็มีการสอบสืบสวนสอบสวนนะคะ แล้วก็มีการสั่งปรับไปนะคะ ในส่วนของต่างประเทศเวลาเขามีการจ่ายค่าปรับอะค่ะเขาจะใช้ที่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์นะคะของ global revenue นะคะในปี สองพันแปด นั่นนะสายการบินแห่งชาติอังกฤษ British Airways โดนปรับไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านยูโรนะคะ ถามว่าทำไมทำไมโดนเยอะนะคะ เรื่องที่หนึ่งเลยคือเขาผิดด้วยหลักการนะคะ ในกฎหมายของ จี ดี พี อาร์ นะคะ หรือ General Data Protection Regulation ที่ใช้กันในกลุ่มสหภาพยุโรป สามสิบ ประเทศนะคะ จี ดี พี อาร์ มาตรา ห้า จะพูดถึงเรื่องของอตัว principle ทั้งหมดนะคะ แล้วเวลาที่มันถูกโจมตีทางไซเบอร์ มันจะโดนข้อแรกเลยคือโดนเรื่องของ security appropriate หรือว่าตัว adequate security นะคะ adequate security ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่เหมาะสมนะคะ ขนาดใหญ่องค์กรขนาดใหญ่ขนาดนั้น การคุ้มครองข้อมูลในเรื่องของ cyber security ไม่ดีเพียงพอ ซอฟต์แวร์หรือระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ดีเพียงพอ มันทำให้ถูกโจมตีได้โดยง่ายนะคะ ก็เลยทำให้มีเรื่องการบกพร่องเรื่อง security เวลามันผิดตามที่ จี ดี พี อาร์ มาตรา ห้า แล้วมันจะผิด จี ดี พี อาร์ ที่มาตรา สามสิบสอง ด้วย ก็คือเรื่องของ security process ที่มันไม่ดีเพียงพอ เห็นไหมคะ เวลาที่มันโป๊ะแตกเรื่องหนึ่งแล้วมันเช็คบิลย้อนหลังอะค่ะ มันจะมีหลายมาตราเข้ามาเกี่ยวข้องเขาก็เลยโดนปรับค่อนข้างจะเยอะนะคะ โดนปรับนะคะ มีการต่อสู้คดีกัน ยาวนานพอสมควรนะคะ แล้วก็มาไม่กี่ปีหลังมานี้เองนะคะ ก็ทาง regulator ของทางอังกฤษก็มีการลดราคาให้ เนื่องจากว่า สายการบินเผชิญสภาวะทางเศรษฐกิจด้วย เนื่องจากว่ามันมีช่วงโควิด ไม่สามารถเดินทางได้ สายการบินก็เลยประสบปัญหาขาดทุน เขาก็ลดราคาเรื่องค่าปรับให้นะคะ ก็มีการลดหย่อนให้นิดหน่อยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ total สุดท้ายเวลาจ่ายจริงๆแล้วไม่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆว่ามันโดนค่อนข้างเยอะ ปัญหามันไม่ได้โดนแค่เรื่องของโดน ไอ ซี โอ หรือทาง regulator สั่งปรับอย่างเดียว ปัญหาคือความเชื่อมั่นใน ตัวลูกค้าที่มีต่อบริษัท ความเชื่อมั่นของลูกค้าที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินกับสายการบินแห่งชาติอันนี้จะยังมีอีกไหมนะคะ ลองคิดดูว่าข้อมูลที่ให้ไปแล้วมันถูกละเมิด ถ้าถูกละเมิดแล้วยังไม่เกิดความเสียหายไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีข้อมูลเลขที่บัตรเครดิตด้วยนะคะของลูกค้า สี่แสนรายนะคะ มันมีโอกาสอย่างมากที่มันอาจจะถูกปลอมแปลงตัวตน หรือมันอาจจะถูกใช้ละเมิดไปในเรื่องของการเงินได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นมานานแล้วเป็น สิบ ปีแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ นี้ที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าประเทศไทยเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ เพิ่งออกมานะคะ เพิ่งมีผลบังคับใช้ หนึ่ง มิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองนะคะ มันยังไม่ ไม่ค่อยได้มีประเด็นปัญหาเกิดขึ้น หรือมี case study เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ แต่เอามาเล่าสู่กันฟังไว้ว่าของต่างประเทศเขามีจริงๆนะคะ แล้วของไทยเนี่ยค่ะ ใครจะเป็นเคสแรกนะคะ คุณไม่ต้องแย่งกันเป็นเคสแรก ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ วิทยากรทั่วประเทศนะคะก็จะใช้บริษัทคุณเป็น case study และเอาไปเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาดู backup ในตัวบริษัทของคุณให้ดีนะคะ ถ้าเรื่องระบบ Security ดีนะคะ มันก็จะค่อนข้างจะดีนะคะ อย่างอื่นมันก็จะตามมา แต่ถ้าเกิด Security ในระบบของการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล หรือการเก็บข้อมูลของคุณมันไม่ดีเพียงพอ โอกาสที่มันจะถูกละเมิดของการเป็นส่วนตัว การที่ข้อมูลมันถูกละเมิดไป มันมีค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วมันมีค่าปรับเกิดขึ้นจริงด้วยนะคะ ก็วันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็วันนี้สวัสดีนะคะ